ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความสุขกับความถูกต้อง เราเลือกอย่างไหน เพราะเมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ถ้าหากว่าเราเลือกเอาความถูกต้อง เราก็จะทุ่มเถียงทะเลาะกันจนกว่าตัวเราเองจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถามว่าเรามีความสุขกับชัยชนะครั้งนี้ของเราหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่แล้ว ทำไมเราไม่เลือกที่ความสุข แม้ว่าเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกมองว่าเป็นฝ่ายผิดก็ตาม แต่อันที่จริงแล้วเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด แต่เราเป็นฝ่ายที่จะยอมให้กับเหตุผลของคนอื่น เพราะว่าเราต้องการความสุขในหัวใจของเรา นี่จึงเป็น ความสุขในหัวใจที่เราจะเป็นฝ่ายแห่ง ชัยชนะที่แท้จริง นั่นก็คือชัยชนะในการเอาชนะความรู้สึกว่าตัวเองถูกต้องในใจของเราได้ค่ะ เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ผู้ชนะย่อมผูกเวรหรือผู้ชนะย่อมมีเวรไหมคะ ตรงนี้ก็สอดคล้องกันเป็นอย่างมาก ว่าเมื่อเป็นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนหรือหลายๆคน ถ้าหากว่าเราต้องการเป็นฝ่ายชนะอย่างเดียว เราจะสร้างเวรภัยหรือเป็นการผูกพยาบาทอาฆาตแค้นให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นทำให้เราทั้งคู่หรือเราทั้งสองฝ่ายนั้น ไม่มีฝ่ายใดที่ชนะเลยหรือต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีความสุขในชีวิต เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราผู้มีปัญญาก็จะรู้ได้ด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ภายในตัวของเราเองว่า เรายอมที่จะเป็นผู้ชนะใจตนเองด้วยการเลิกทุ่มเถียงเลิกโต้เถียงเพื่อจะเอาชนะคนอื่น หรือเลิกยึดถือความถูกต้องของตัวเอง แล้วทำให้คนอื่นเป็นฝ่ายผิดได้ค่ะ